นี่ครับ
ไอ้หนึ่งเพิ่งไปเขาสักพัก
ไปไวอ่ะมึงไม่ปล่อยมันหลอกว่ะ
รอบแปดทีมสุดท้ายในคู่ที่สอง
มึงไม่ปล่อยมันหลอกเหรอ
สามสิบโลจากนี้ไป
เหรอ สวัสดีครับ
ครับรอบแปดทีม
วันนี้ตามติดตามมาไลฟ์สดให้โค้ชต้นครับ
ไอ้เหี้ยมันดูว่ามีคนขึ้นยังต้องดูว่ามีคนด้วย
มี
แต่ไม่ไม่มีคนเลยเฮ้ยสองคนนะ
ไม่มี มี
ไลฟ์สดตอนนี้รอบแปดทีมครับ
รอบรอบแปดทีมสุดท้ายครับอีเคเม่วันนี้มาในนามอีเคเม่ไทยแลนด์ครับ กำลังจะลงแข่งขันครับ สวัสดีครับ นี่ครับสวัสดี ผมเพิ่งเพิ่งมา ตามมานี่ต้องเราทีมดังเราต้องตามมาไลฟ์สดนะ กำลังจะลงนะครับรอบแปดทีมสุดท้ายในรุ่นสิบสี่ปีครับ
เฟซอะไรนะ
แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ S A N
เออาจารย์ก็ออกแล้ว
อ่าอ่า ใช่ S A
ใช่ไหม
เข้าไปดูในเฟซของไอ้เคสก็ได้หรือว่าของไอ้ต้นก็ได้ รังสรรค์ก็ได้
เออไม่ไม่มีอยู่ เจอแล้ว
อ่านั่นน่ะ
ได้ไลฟ์ใช่ไหม
ไลฟ์แล้วไลฟ์แล้วเนี่ยนี่ไงแชร์ข้างๆนี่ กล้องมันกล้องมันเอียงไม่ได้ ครับขอบคุณครับพี่ไพโรจน์ครับ พี่ไพโรจน์ไม่ยอมมานะครับผมขับรถตามมาไลฟ์สดให้พี่ไพโรจน์ดูเลยนะครับ
มาชมครับ คู่ที่สองในรอบแปดทีมสุดท้ายครับเคเม่ไทยแลนด์ครับในชุดเสื้อสีขาว โอ้จอนมาพบกับ
มาแล้วครับน้องตั้งใจ
เจ ที Signature เริ่มเกมขึ้นมานี่ก็เป็นการครอบครองบอลครับของ เคเม่ไทยแลนด์ ที่หมายเลขเจ็ดครับกระชากบอลขึ้นไปแล้วก็ จังหวะ ยิงทักทายจังหวะแรกครับยังติดบล็อก เกมรับของ เจ ที แต่ให้มาจังหวะนี้ต้องคืนหลังกลับมาหมายเลขเจ็ดยิงไกลเหมือนข้ามคาน
วันนี้เราเจอกันที่ เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพราะว่าทีมงานไลฟ์สดเพิ่งจะมาครับ
ระเบียงขึ้นมาครับผู้รักษาประตู หลบจะมาออกกลางครับให้ใช้มือส่งครับ ยังขึ้นบอลในแดนกลางสนามขึ้นมาที่หมายเลขสี่ครั้งหนึ่งครับ ครับขึ้นมาหมายเลขหก ผู้ตัดสินให้เป็นลูกแฮนด์บอล เริ่มเล่นโดย เจ ที Signature ในรอบนี้หากผลการแข่งขันเสมอกันในเวลาครับจะใช้การดวลลูกที่จุดโทษครับตัดสิน ชี้ขาดผู้ ชนะ มาเลยอีกครั้งหนึ่งครับลำเลียงบอลครับล็อกลงไปหนึ่งจังหวะริมเส้นทางด้านซ้าย เติมเกมขึ้นไป จังหวะสุดท้ายตัดออกมา บุกต่อเนื่องครับ เจ ที Signature ลำเลียงบอลขึ้นมา อย่างที่ครับหมายเลขสี่ครับ อยู่ในไทยแลนด์ครับหมายเลขเจ็ดลำเลียงบอลไปทางด้านซ้าย กับศูนย์หน้าฝากบอลดึงบอลกลับมาแล้วก็หมายเลขเก้ายิงยัง ทำประตูขึ้นนำไม่ได้ครับ ยังตามสกัดได้ดี เจ ที Signature
อะไรอะไรก่อนอะไรก่อนเออเจมส์ได้เบอร์สามแล้วไอ้เหี้ยมึงอย่าตีดิ
ลำเลียงโดยผู้รักษาประตู รับบอลมาไม่ได้ครับผิวเมไทยแลนด์เราไปหนึ่งจังหวะแล้วก็ยิงจังหวะนี้ไม่เป็นปัญหาครับเสียบใต้คานเข้าไป
เข้าไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
ขึ้นนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์
หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ เอ่อน้องเควสทำประตูเข้าไปหนึ่งลูก
เป็นจังหวะการ ผิดพลาดการล้มเล่นครับของผู้รักษาประตู เจ ที Signature จังหวะลองยิงครับ แต่ผู้รักษาประตูต้องเช็คระยะครับชกบอลออกทางด้านหลังไป จากเป็นโรงเรียนที่มุมธงครับ
เป็นไรตาลายครับคุณไพโรจน์
เจ ที Signature
ชัดปะชัดปะพ่อชัดไหม
ลำเลียงขึ้นมา ยังได้ลำเลียงบอลขึ้นมาครับหมายเลขหก ให้บอลทางด้านขวาครับ ครองบอลได้ครั้งหนึ่งครับหมายเลขห้า ทำชิงขึ้นไปครับให้บอลไปทางด้านซ้ายทะลุช่องเข้ามาแดนกลาง ยังไม่มีโอกาสได้ยิงครับ หมายเลขหกลำเลียงบอลครั้งหนึ่งฝากบอลที่หมายเลขสิบตั้งป้อมยิงจังหวะนี้ชนเสาครับกระชอกออกมายังเก็บบอลเอาไว้ได้ครับคืนเกมบุกไปที่หมายเลขเจ็ดอีกครั้งหนึ่ง ยิงบอลไม่ผ่านทางต้องคืนหลังกลับมาก่อน หมายเลขหกลำเลียงบอลขึ้น ยังได้ครอบครองบอลอย่างต่อเนื่องครับ อยู่ไม่ไทยแลนด์ครับให้ไปทางด้านข้างอีกครั้งหนึ่งหมายเลขสิบ ให้มาตรงกลางครับหมายเลขเก้า หนึ่งบอลขึ้นมาก็ แถวสองครับหมายเลขเจ็ด
หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับอีเคเม่นำอยู่
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ครับ
อีเคเม่ไทยแลนด์นำอยู่
ท่านใดพบโทรศัพท์มือถือครับ
สำหรับรายการนี้นะครับเป็นฟุตบอลแปดคนนะครับ
เครื่องสีแดง
ฟุตบอลแปดคนหญิงรุ่นสิบสี่ปีครับ
ขออนุญาต นำคืนส่งที่โต๊ะผู้บรรยายครับขอบพระคุณครับ ยังเป็นการครอบครองบอลของทีมไทยแลนด์
อีเคเม่ไทยแลนด์มาในชุดสีขาวนะครับชุดสีขาว
เราเรียงบอลพี่บอลมาครับมาที่หมายเลขเจ็ดครั้งหนึ่งเราทำเกม ให้ทางบอลไปที่
วันนี้แข่งที่จังหวัดชัยภูมินะครับ
หมายเลขเจ็ดกลับคืนมายังดึงบอลครับ หาเหลี่ยมหาช่องหามุมครับทำเกมเจาะกับพื้นเข้าไปหมายเลขหกลองยิงไกลจังหวะนี้ยังติดสกัดครับออกไป โอ้ดูจังหวะ ได้จุดสกอร์ครั้งนึงครับยังตรงตัวผู้รักษาประตู บอลยาวขึ้นมาครับ ยังติดที่มาดูครับลองยังบอลขึ้นไปดักบอลเอาไว้ได้ครับ เจ ที Signature ให้บอลขึ้นมาก็ยังติดครับลองยิงไกลจังหวะนี้ชนคานครับกระชอกออกมายังเป็นการครอบครองบอลของ เจ ที Signature ยังตามไปเก็บบอลได้ครับถือเม่ไทยแลนด์ แล้วก็เซตบอลกันมาใหม่ครับ หมายเลขสี่ บอลยาวขึ้นไปจับบอลจังหวะนี้ ลึกกันไปครับเริ่มเล่นโดยผู้รักษาประตู มาจากคู่นี้ก็จะเป็น เอฟ เอฟ ฟุตบอลคลับครับ จะพบกับ หมีคำราม ยิงจังหวะนี้แล้วก็ผู้หมดสิทธิ์ครับผู้รักษาประตู
เข้าไปแล้วครับ สองประตูต่อศูนย์ครับ
เป็นประตูที่สองครับ
ลูกนี้ทำประตูได้
พรีเมียร์ไทยแลนด์ ขึ้นนำ
เอ่อโดยน้องตั้งใจครับ
เจ ที Signature ครับ
น้อง
ในรอบแปดทีมสุดท้ายคู่ที่สอง่
สำหรับน้องตั้งใจนี่เอ อ เพิ่ง เพิ่งจะออกมาจากการเก็บตัวจากแคมป์ทีมชาติไทย เอ่อยูสิบเจ็ดปีครับ
เกมส่วนใหญ่นี่ก็ เป็นทางพรีเมียร์ไทยแลนด์ครับ ที่ทำได้ดีกว่าครับในการครอบครองบอล นำเกมขึ้นไปทำประตูครับ หมายเลขเจ็ดอีกครั้งหนึ่งครับ บอลเคลื่อนไปแล้วก็ทะลุช่องไปถึงหมายเลขสิบตั้งป้อมยิงอีกจังหวะหนึ่งยังตรงทางออกมาแล้วก็ยังตรงตัวผู้รักษาประตู ตามจากฟุตบอล ไว้ได้ครับผู้รักษาประตูเจทีซิกเนเจอร์ให้บอลยาวขึ้นมา หมายเลขแปดครับเติมเกมขึ้นไปรู้ช่องอีกจังหวะหนึ่งให้มาทางด้านซ้ายเบิ้ลบอลไปเสาสองแล้วก็เป็นจังหวะไม่เต็มเท้าครับไม่ตรงกรอบ
สองประตูต่อศูนย์นะครับ พีคิวเม่อ่าไทยแลนด์นำอยู่ครับ
สองครับตรงแดนกลางครับ เป็นพรีเมียร์ไทยแลนด์ครับที่ทำได้ดีกว่าอย่างชัดเจน ลำเลียงบอลขึ้นมาอีกครั้งนึงครับ ที่หมายเลขเจ็ดลำเลียงบอลได้สวยครับพลิกบอลขึ้นมาแล้วก็ให้ไปทางริมเส้นครับหมายเลขสิบอีกครั้งหนึ่ง ขึ้นมาที่หมายเลขเจ็ดโอ้โยกหลุดไปหนึ่งจังหวะทะลุช่องขึ้นมาแดนหน้า เก็บบอลไม่ทันครับ ผ่านตัวเกินไป อย่างนี้ใกล้ๆครับแล้วก็เบิ้ลบอลยาวขึ้นมาเก็บบอลในหน้าหมายเลขสิบแปด เสียบอลง่ายเกินไปครับสำหรับเจ ที Signature กลับบอลอีกครั้งหนึ่งเบิ้ลบอลเข้าไปแดนกลางครับหมายเลขเจ็ดทำบอลลังเท้าไป ถึงบอลหมุนไปหนึ่งจังหวะเจ ที Signature แล้วก็เป็นจังหวะหมดเวลาครึ่งเวลาแรกครับ เป็นพรีเมียร์ไทยแลนด์
นี่ครับหมดเวลาครึ่งแรกครับให้ให้ชมกองเชียร์ครับบรรดากองเชียร์ของเรา มาไกลครับมาไกล คุณพ่อคุณแม่ก็อ่า ก็ตามมาเชียร์ด้วย พักกินน้ำครับพักกินน้ำแป๊บหนึ่ง
รอสักครู่ ผลสินเรียนนักกีฬาครับทั้งสองทีมครับ เริ่มเกมการแข่งขันในครึ่งเวลาหลัง ต่อจากคู่นี้ครับ เอส เอฟ ฟุตบอลครับ
นี่ไงเหลืออีกสองคนนะ
พบกับ
ครับ โค้ชต้นโอเคโค้ชต้น
เอาแชมป์กลับ
หมีกำลังครับเต็มตัวเลยครับนักกีฬาทั้งสองทีม
แชมป์กลับสุพรรณครับ
อ่าวันนี้ก็
ไปฝากเกลเม่ไทยแลนด์
ครับวันนี้ก็ต้นบอกสิบสี่ปีจะเอาแชมป์กลับไปครับ เริ่มต้นครึ่งหลังครับ
สกอร์ครึ่งเวลาแรกครับยังสองประตูต่อศูนย์ครับ สัญญาณเริ่มเล่นเกมครับหมายเลขสองลองสองไกลทักทาย เริ่มเกมกันมาแล้วนะครับหมายเลขสิบ อยู่ไม่ทันเลยครับหมายเลขห้าพาบอลขึ้นออกไป กับแดนกลางทะลุช่องขึ้นมาอีกครั้งครับหมายเลขสิบ ยังดักบอลไว้ได้ครับ อยู่ไม่ไทยแลนด์ดึงบอลอีกครั้งนึงครับหมายเลขสิบขึ้นหลังกลับไปหมายเลขแปดครั้งหนึ่ง เริ่มต้นกันใหม่ครับ เซตบอลใน
อีเคลเม่ไทยแลนด์บุกจากซ้ายไปฝานะครับมาในชุดสีขาวครับ
แดนกว้างครับ คุมพื้นที่กลางสนามทีเดียวทะลุช่องเข้ามาครับหมายเลขเจ็ด ไปทางหมายเลข ต้องขึ้นหลังกลับมา แล้วก็ดักบอลมาได้ครับต้องรอเพื่อนครับหมายเลขสองครับดึงบอลได้สวย รอเพื่อนทะลุช่องขึ้นไปทางด้านซ้ายแล้วก็ โอ้เราเอาบอลกลับขึ้นมาได้เร็วครับคิวเม่ไทยแลนด์ ตัดจังหวะเกมบุกของ เจ ที Signature ครับ วางบอลครั้งหนึ่ง ขึ้นนำสองประตูนี้ก็ ทำให้ เล่นได้ง่ายขึ้นครับ สำหรับคิวเม่ไทยแลนด์ ต้องเคลียร์ออกทางด้านข้างไว้ก่อนครับ เริ่มเล่นกันอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณครับสำหรับลูกฟุตบอลสำรอง จะทะลุช่องไม่ถึงครับ ตกกลับขึ้นมาก็ เสียบอลให้คิวเม่ไทยแลนด์ครับ เซตบอลเท้าสู่เท้าครับดึงผู้เล่นของซิกเนเจอร์ขึ้นมาได้บอล แล้วก็ทำบอลลั่นเท้าออกไป แล้วก็ผิดพลาดเองครับสำหรับ เจ ที Signature หมายเลขเก้าขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับตวัดขึ้นไปเสาสองครับแล้วก็ เป็นประตูนำห่างออกไปครับเป็นสามประตูต่อศูนย์ แล้วก็โชว์ท่าดีใจครับเนี่ย ผู้ตัดสิน สัญญาณเริ่มเล่นครับ
สามประตูต่อศูนย์ครับอีเคเม่ไทยแลนด์นำครับ
อยู่กับลูกฟุตบอล หมายเลขสอง ลองยิงครับ ก็ยังไม่ตรงกรอบครับ สำหรับโอกาสการทำประตูของ เจ ที Signature ฝากบอลขึ้นมาสวยครับ จะทะลุช่องให้กับหมายเลขเก้าครับ ครั้งหนึ่งครับ โยกหลบเป็นหนึ่งจังหวะ ก็ยังเป็นบอลของคิเม่ไทยแลนด์ครับ หมายเลขสี่ครั้งหนึ่งเซตบอลง่ายๆมาที่หมายเลขแปด แดนกลางดักบอลไว้ได้ครับหมายเลขสองครับ ขึ้นไม่ได้ก็กลับขึ้นหลังมายังดักบอลได้หมายเลขสิบสามครับ เจ ที Signature เปิดบอลกลับมาก็ไม่ทันครับ ผมบอลยาวขึ้นมาเก็บบอลครับหมายเลขห้า ดึงบอลจังหวะสวยทีเดียวครับแล้วก็ ยิงจังหวะนี้ โอ้ยังได้เป็นลูกเล่นที่มุมธงครับ สลับสับเปลี่ยนผู้เล่นสำรองลงไปครับสัมผัสเกม ลองยิงจังหวะนี้ครับโอ้ ฉากบอลขึ้นไปแล้วแล้วก็ เป็นประตูที่สี่ของทีมครับ สี่ประตูต่อศูนย์
สี่ประตูต่อศูนย์ครับอีคิวเม่ไทยแลนด์นำ เอ่อ
ลองยิงไกล ยังไม่ค่อยมีโอกาสได้มีจังหวะเซฟครับ สำหรับผู้รักษาประตูของทีมไทยแลนด์ ดึงบอลแล้วก็ลำเลียงบอลขึ้นมาครับ หมายเลขเก้า มีความคล่องตัวครับเนี่ย ผู้เล่นของทีมไทยแลนด์ ครับหมายเลขยี่สิบแปดครับ เจ ที Signature ประมาณแดนกลางครับ จิบบอลจังหวะนี้ก็ยังได้คำพองบอลครับหมายเลขสามครั้งหนึ่ง กระชากขึ้นไปริมเส้นทางด้านขวาครับแล้วก็เปิดผ่านบอลเข้าไปจังหวะสุดท้าย มีโอกาสได้ยิงแต่ว่าผ่านหน้าประตูออกไปครับ อย่างไรครับรองบอล ลงมาอีกครั้งครับ สำหรับหมายเลขแปด ยังติดสกัด เจ ที Signature จะฝากไปแดนหน้าครับผู้รักษาประตูให้บอลยาวขึ้นมา สาประตูครับ มาทำหมายเลขสี่ครั้งหนึ่งโอ้ เป็นบอลด้วยฝ่าเท้าครับไปทะลุช่องมาจะให้กับหมายเลขสองครับ ยังเก็บไป น่าจะถนัดในการถอดรองเท้าเล่นครับเนี่ย สำหรับผู้เล่นของเจทีซิกเนเจอร์ เก็บขึ้นมาอีกครั้งนึงครับ ผู้เล่นหมายเลขสิบ โยกไปอยู่ทางด้านซ้ายครับ เดี๋ยวเมไทยแลนด์ทุ่มเข้ามาแดนกลางหมายเลขห้าดึงหลบด้วยฝ่าเท้าอีกจังหวะหนึ่งลำเลียงบอลขึ้นมา ไปที่หมายเลขสองครับทำบอลลัดเท้าไป ยัง เกมบุกต่อเนื่องครับแล้วก็ยิงจังหวะนี้ครับไม่ตรงกรอบ แล้วก็ชิงจังหวะได้ ดีกว่าครับหมายเลขหก จะเป็นลูกทุ่มของ เจทีซิกเนเจอร์ครับ มาตรงเลนกลางครับ ดึงบอลม้วนไปถึงจังหวะให้ไปทางด้านข้างไม่ตรงเพื่อนครับ จะตกกลับขึ้นมา จังหวะสุดท้ายก็ ยังทำเกม ขึ้นไปในพื้นที่สุดท้ายไม่ได้ครับสำหรับ เจ ที Signature อีกครั้งหนึ่งครับหมายเลขสามครับ แล้วก็เป็นสัญญาณหมดเวลาการแข่งขันครับ เป็นคิวเมไทยแลนด์ครับ เอาชนะ เจ ที Signature ในรอบแปดทีมสุดท้ายครับด้วยสกอร์สี่ประตูต่อศูนย์ครับเข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายต่อไป คู่ต่อไปเรียนเชิญครับ เอส เอฟ ฟุตบอลครับ พบกับหมีคำราม
เอ่อผ่านรอบสี่สี่ทีมสุดท้ายแล้วครับ เดี๋ยวรอ
สี่ครับรอบสี่
เดี๋ยวรออีกประมาณ ครึ่งชั่วโมงได้ไหมชั่วโมง
ยี่สิบนาที
ยี่สิบนาทีอ่ารอบสี่ทีมสุดท้ายครับ เดี๋ยวไลฟ์สดให้ชมใหม่นะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ